บายดีพี่น้อง เอาเด็กน้อยเด้อสะ
นอนยังถึงว่าซ้ำนอน
อันโตโน่เด้
สนุกไปทำไมมัน
โอ้
เออเอาลูก
มาบ่พ้อนางคำพี่น้องพ้อแต่พ่อใหญ่คุณพี่น้องเอ้ยอืมนางคำไปรับจ้างเกี่ยวข้าวพี่น้องผู้ไปนั่งอยู่เตียงผู้พ่อใหญ่คุณ
มันไปหน้าไผนะ
น้ำมันก็หมด
คำม่วน เออหน้าไอ้ม่วน
เออมันซึ่ง
นี่นะเฮ้ยในโนนกรุงนี่เด้
อืมคนหลายเฮ้ย
นะแคมเพื่อนไอติมนะนะ
เฮาก็บ่กล้านำไปดอกเฮ้ย
โอ้ยจะสิไปกะนำ
ไปบักคำคำเฮ้ย
เนี่ย
อืมเอาลูกให้เอาร้านให้ลูก
เอาลูกเออเอาหลานให้ลูกเหมือนเอาลูกให้หลาน
เอาลูกให้ลูก เอาร้านให้ลูก
อ้าวมาแกงหาถุง
มาง่ายแล้ว
เองว่าแล้วเองขีดไหนคำมันต้องไปทำงานหรอกจ้า
อืมอ้าวขอบบุญขอบคุณพระใดพระคุณ
คุณหลายๆเนาะแม่ไปมา
อืม บ่ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยคันนางคำอยู่ยังว่าสิได้นั่งโอ้ลมกัน
อืม
อันนี้ผัดมีแต่พ่อใหญ่คุณก็บ่จักสิแนวสิเว้ากันเป็นจั่งใดคุมื้อกินข้าวกับหยัง
กินข้าวอืมไม่กินน้ำ
บ่มีแนวกินว่าซั่นพี่น้อง
นี่แล้วกินกินกินหยังสินะ
อืม เออมาไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง
เออว่า
มันไปจากมื้อล่ะ
พี่น้อง
ไปคูมื้อบ่
หมอบ้านนี่ก็ไปมันซื้อมันผัก
อืม
อื มว่านนี่ไปห้องไผ
บ่ขโมย
เนี่ย
เออ เราจ้าง
จากหลายมื้อนะเฮ้ย
งานเราบ่แล้วติหั้นอืม
มื้อนี้สามคนเอาสามคนนะมัน
เออ
โอ้ จ้างคนบ่หลายโอ้ยนางคำซั้นพี่น้องเอ้ยโตโน่ก็ไปนำแม่ ส่วนอันนัชชาก็นอนพี่น้อง
เปิดพัดลมอยู่ในห้อง
อืม
เบิ่งเลย
เปิดพัดลมนอน
อืม
อันหน้าเจ้านี่อั่นเขาเจ้าให้ค่าข้าวเท่าใดเกาะพ่อใหญ่คุณ
หาสอบนะ
โอ้
แต่มึงเองนะเองยังได้หาสอบ
อืมตัวก็ได้หาสอบบ่เขาเจ้าได้จักสอบทั้งเบิดนี่
จักมันบ่ได้ถามมันปีนี้ยังปีกายนี่เขาได้ก็สิบห้า
อืม
ปีนี้บ่งามอะไร
ได้หลายอยู่ซั้นน่ะ
มาทางนี้เขาจะบ่ทันแล้วเขาแล้วนะเลยมึงเนี่ยยังคนกันโกงคืออยู่มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่หน้า อยู่หน้าหารถอันนั้นแหละเนาะ
โอ้ยพี่นาเขาเลยบางบ่เลยบ่ได้มีบ่นะแถวทุ่งนาเขานะ
แล้วบ่ได้บ่เท่านั้นหมู่
แล้วเบิดแล้วไดบางเบิดแล้วไดจั่งใดเขาก็เลยปล่อยงัวเลยทางน่ะ
อืม
มีแต่เราสิเมือแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมมาแล้วมาบ่พอนางคำ
อืม มาบ่พ้อนางคำ
มันมาคำกูนี่ฮะผัดยากนะ
โอ้ย มาค่ำกว่านี้พัดหม้อข้าวแลงง่าย
อืมหาอยู่หากินว่าสิชวนกันลงไปหาสอนกุ้งสอนปลามากินเฮ้ยหลายคนเลย
มันเออ อืม มัน
หลายคนมันซื้อมันบ่ได้ไหวได้
โอ้ย มันก็ม่วนอยู่แหล้วเฮ้ยแต่สิสวดเนี่ย
หน่อไม้มักหุ่งกุ้งหอยปูปลาหมดแหละ
แม่นหั้นแหละ
ไปไปมาอยู่ไทย
เอื้อยน้องซุเพิ่นหั้นแหละคือซุมเราก็คือกันแหละกลางเวียกกลางเว็นก็ออกไปกินข้าวอยู่สวนพู้นแต่โคบๆอยู่สวนพู้นเฮ็ดสวนไปแฮ่งก็ยากพี่น้องค่ำมาหม้อข้าวแลงงายบ่มีลูกน้อยอีกอึกกระทึกอยู่
อืม
ใจเพิ่นเข้ามามืดแต่ละมื้อขุดหลุมเด้มีเวลาแต่ช่วงกลางเว็นพี่น้องยามมื้อแลงก็ยากหม้อข้าวแลงงายอยู่เฮ็ดกินแล้วคนบ่หลายแม่ยายเงิงก็ไปขายเครื่องคันแม่ยายเงิงอยู่ยังว่า
อืม
ใกล้เครื่องบ่
ขายเครื่องนำน้องสาวเรา <coughs> ป่ะเฮ้ยเฮากะ
ไป
Go to home
ก็โฮม
กลับบ้าน กลับบ้านเราไปพี่น้องสิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยพอนางขำจากที่มาแต่เฮือนอันนางคำพี่น้องสิมาเบิ่งหมักหมู่คู่แข่งพี่น้องเอ้ยขึ้น
คือสิย่างอยู่เดี๋ยวกูเอาลงไป
ขึ้นงอกขึ้นเงยแล้วบ่
ไป สบายดีเด้อท่านผู้ชมพูด
คู่แข่งกันป้าหมักแตงตัวกองลกหลอนอยู่เนาะเฮ้ย
อืมอร่อย
คู่แข่งก็แม่นคนอื่นคนไกลพี่น้องเอ้ยไม่เฒ่าเพื่อน
เอาเพื่อนคุณคุณตีละลายที่เอาแนวแซ่บมาให้น้องหนุ่งได้กินนะพักกับว้าไก่ขอชวนไปพาไปแล้วอ้อมดีทำได้กับเขาได้บ่เดี๋ยวนี้
ลงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยพักตัวบ้านนี่
บ่เขานะใช้เดี๋ยวนี้ฮะโอ้ความขวาง
บิน
นะพักบัวนะเฮ้ยออกไปนะ
หัวเองน่ะยาวแล้ว
อืมพักบัวเจ็ดนานประกาศต้องปอกทุกที่โหลดไฟเนาะปั่นเฮ้ยไก่เขาสวนบอบอบอลงมาหอดหน่อยแหกลับไปอีกเขาเลยใช่ว่าบินเขาบ่ไก่ผูกไก่แม่ค้าจับตกเด้อ
นี่เนาะพี่น้องพ่อใหญ่คุณน่ะงามเจ้ซ้ายพี่น้องงามสุดยอดว่าซั่นก็เลยบอกเจ้ซ้ายว่าคืออั่นคือบ่เอาพ่อใหญ่คุณเฮ็ดผัวน้อยแน่วะ <laughs> เอาเอาพ่อใหญ่คุณเฮ็ดผัวน้อยซะติเฮ้ยวะโอ้ยว่าล่ะ
นอกจากผัวฉันยังมียังมีคนงามฉันอยู่เหรอ ฉันคิดว่ามีแต่ผัวฉัน
พ่อใหญ่คุณน่ะเด้เฮ้ยไปนำได้หลำตัวยังยอดอยู่
เห็นอยู่เลยลำเงียบๆ
เออเราเรางามโตก็ยังว่าน่ะแล้วจะคุ้มแล้ว
ได้อันร้อย
โอ้
เอออากาศเย็นๆเลย
แล้วเฮ้ยว่ะพ่อก็เจซ้ายเฮ้ยไปให้ลงไปหล่อหล่อหมักโม่เฮ้ยหมักโม่คู่แข่งเฮ้ยว่ะ
เออ
เออ
เฮ้ยอีซุยนะปู่หกพันผู้ใด
อ่ามึงปลูกหกพันผู้ใหญ่
หอยเฮ้ยเอารวยปีเดียวหรอได้
ลาย
เอารวยรถ
มาคูดได้จักพันเลยคุ้มมันน่ะ
เอารวยรถสิไปกินน้ำมัน
บ่แม่นบ่แม่นสิ2,000หรอมันหรือจังได
อืม
แม่นบ่รวยปีเดียวนะ
ซุย
อย่าเว้าเท่านั้นยังว่าเหรอ
ซุยบ่รวยก็ตาย
เออบ่ถูกก็รวยยังว่า
บ่บ่รวยก็ตายช่องคำนี่
ว่า ว่าเอาปังมันจะว่า
บ่แม่น
ยายแปรว่าซั่นเฮ้ยว่าเขาสิเศร้าแล้วเศร้าเด้อได้แต่กองบุญได้ว่าซั่นเด้อ
บ่แม่นก็สิว่าบ่รวยก็ตายน่ะคิดเบิ่งคุดคุมหดน้ำคือมันสิตายก่อนรวย
หัวขวัญกัน เออ บ่แล้วอันโฮดน่ะชดแต่พ่ออีพอสิมาไทยล่องเด้บัดยามน่ะก็จูบไล่เขาเลย
เขาไทยล่องเลย
อืม
ล่องต่าง
ไทยล่องบัดยามมันเฮาก็ปล่อยไล่เขาเลย
แน่น่ะก็ดีคือกัน อืม
เออ มันก็สิลำบากตั้งแต่พวกมันยังน้อยแล้ว
อืม
คือไปไทยไว้แต่คือไทยแล้ว
แล้วบ่ล่ะนะ
ไทยจังไดคุดแล้วจังไทยบ่
ไทยแหละจังคุด
บ่แล้วไทยแล้วจังขุด
ไทยให้มันดินแห้ง
อ๋อ
บ่ไทยมีแต่ไทยเอาล่องมันซื่อๆไทยเอาล่องมันไทยขามคู่เอาล่องมันซื่อๆเออมันก็จูบเขาจูบเขาโลด
มันเนี่ยก็สบายได้อเฮ้ยบ่ได้หดหลายสิ่งอันมัน อืม
วิทย์ยามวิทย์อันลำบากกับวิทย์นี่แหละบัดต่อไปแล้วก็มีแต่จูบน้ำเอา
อืม
พอสามสี่น้องอ้อมแอมอยู่มันสิกินได้จังได
ถ้ามันลายก็หัวดูดใช้ดูดใช้ห้าเพื่ออะไรหัวคนที่เต็ม
บ่
น้องฮะ
แม่บักดำเนี่ยบ่
อืม
ขุดนะ
อืมแม่บักดำมาคุดน้ำ
แม่ดำก็มาเห็ดนำบ่หรือจ้างมัน
จ้างเธอคุดน้ำแม่บักดำนะ
ถ้าเที่ยงเอาคุ้มละสิบบาทอยู่
อืม
เนี่ยคือบ่เสิงเฮ้ยน่ะอะแย่เลี้ยวไปแล้วบัดนี้
เอากันแล้วจังไห้สิเพิ่นคุดนี่
ก็เรียกแต่ให้ถึงนี่
ให้เทิงนะแล้วก็ให้นี่แล้วก็ได้ส่วนส่วนนั่นเลยนะส่วนให้ตัวนั้น
เออ
มื้อนี้กะ
เออ
เบิ้งครับ
ให้ก็ขุดวานนี่
นี่นี่เขาก็คุด
ขุดแล้วก็ส่งพุ่นเลย
ว้าบ่เจ็ดตรวจครึ่งเดือนพี่น้อง
คะแนนนี่แล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่สั่งประวัติไว้ เมื่อทางก็มาเอาแต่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 มาเนี่ย
เฮ้ยมือเมาผัดบ่คูดคุ้มนี่นะเฮ้ย
อ่า
เออ
มือเมาน่ะสิยาเฮ็ด
อ่าเมื่ออะไรก็น้ำบ่อาบ
เออนอน
อ่านอนสะแจ้ง เมื่อก็หูยไปก็เด้อบ่ไหวละสิตายแล้วเมื่อก็
อืม ฮะ ปลูกแล้วปลูกอยู่บ้านพักงานน่ะเฮ้ยพญาภาพเราสิปลูกหมกโพดนะเราขุดคุ้ม
พญาพานน่ะลงแล้ว
กำลังขุดคุ้มเฮ้ยกำลังสิใส่พุ่นกับผู้บ่าวอีซี
เอออันพญาก้อนน่ะผู้บ่าวเจซีบ่
เออ เออ
เออคืออยู่เฮ้ยผู้นี้
เออ
เลย
เอ้ยเอ้ยสนับสนุน
คันอีซีสิเอานะสนับสนุน
สนับสนุนบ่
เออเราดูแต่แท้
เออก็เป็นผู้บ่าวอีซีพญาภาพน่ะอยู่บ้านฮักก็ได้สองร้อยกว่าบ่หรือเท่าไหร่จักแล้วจังหวะ <laughs> มวยบุญหัวอย่างเดียวเลยพร้อม
ก็ ก็อืม
ก็เดี๋ยวว่าเฮ็ดล่องก็ได้
เราดูคือหยังนี่
ของน้องวะ
มันน่ะบ่
ว่าก็เดี๋ยวว่าเฮ็ดล่อง
หือ
เจ้าสิบ่เคยเห็นเราจะเทื่อดอกพ่อใหญ่
ก็เดี๋ยวว่าเฮ็ดล่อง พุดคุ้มคือกันนี่
ล่องนั่นได
คุ้นคุ้มแต่ว่าเฮ็ดร่อง
คุดคุ้มแต่เขาเห็ดล่องข้างแบบนี้แบบนี้แบบนั้น
ลูกเราซื้อนี่ได้เฮ้ย
หือ
ลูกเราซื้อนี่ได้
เออเข้าใจแล้ว
จักเด้
ยันว่าไทยเป็นปุ๋ยแต่เฮ็ดล่องกบเลย
อืมคุดคุ้มคือกันนี่แหละ
จักแล้วอันนี้ อันนี้เขาก็จูบมาไว้นี่แหล้วแล้วก็ตักฮดเอาแล้ว
เอ้ยแต่
มันบ่ได้หลายเนาะบ่พอ
เฮาบ่ได้หดถุง
อืม
2,000
มือค่ะเด้
แม่นอยู่บ่ได้หดทุกมื้อ
คือสิขุดลงไปนี่แหละนี่หายาวๆเท่านั้นแหละ
อันซ้ำอ้ายสิเป็นเรื่องหมาและสะเนาะเพิ่นลงมาเว้าอยู่มื้อเช้านี่ อันอันเพิ่นว่าข้าวปลูกข้าวมันเป็นหมาสิมาเอาหมังโม่อันเมื่อหนึ่งสิขายเต็งว่ะมึงขายกูก็สิไปเก็บสวนนั่นเพิ่นว่า
อืม
โอ้ยหมากมันน่ะมันได้กินอยู่แล้วหมากต้มเนี่ย
อันหมากน้อยมันน่ะเว้าได้เว้าพื้นว่าขายในบ้านเฮาน่ะก็ซื้อทง5,000 10,000น่ะทงใหญ่ๆเกินน่ะซ้ำเขาสิซื้อ
บ่
เอาไปขายขวดทางงานนะครับนะพูด
โอ้ยข้าวต้มมีกับแจ่วจ้ะแต่ว่ามันเป็นหมากน้อยที่หมากต้มกินเป็นหมอโอ้ยมันหวานอีกเออ
มันแซ่บนะเว้ย
โอ้เสียไปขายก่อนซะเฮ้ย
ได้เฮ้ยทงละ5,000 10,000น่ะเฮ็ดทงใหญ่ๆหมากต้มมันน่ะ
อืม ไปเฮ็ดทงหาบาท10บาท
ใส่รถไถให้เจ๊ต่วนน่ะไปกับผัว
อืม
ห้องพิษแล้ว
เอาบ่ได้ไปเด้อสิขายก็ขายเด้อเฮ้ยอืม
ขายแล้ว ขายจังซี่ไง
เห็ดชื่อได้นี่น่ะ
ไหนตะไคร้ก็แบบไก่ไปซะนะ มาไก่มาไก่ยันซักเอ้ยบ่ได้ซักของวัวไปสุดทางเลย
บ่ไก่พ่อมันอ่อน เออ ทำท้องป้าลุง
ไงเต็งเคยไปขายได้แต่ยังน้อยไปขายโม่น้ำพอบักแขกนี่ฮอดบันคึมบันน้องแดงผู้หน่วย
เออ
บ่
ชาบาทหน่วยห้าวกระติกนี่
เฮาก็เคยอยู่กันเอางูหญ้ามาขาย
ไผอันไผ
เออ
ตอนน่ะ
มาขุดเนี่ยนี่
สิมีไผมีแต
หก่พันคุ้มน่ะ
เนี่ยขอ
ผัวยายแป้แม่บักขอดแล้วก็จักไผผู้หนึ่ง
ถูกจะเข้าอีก
แม่เฒ่าอะนะแม่เฒ่าหล่อเออ
อืม
พระเจ้านะ
แล้ว
เออ
พระเจ้าน่ะทนทานจุมเฮานั้นบ่ทนทาน
สิแม่นอยู่แล้ว
โอ้กดจบ
เจอผัดเจอแม่น้องดำ
หกพันโอ้ย
เจอไปเจอคนยุ่ง
บ่ได้เนาะ
บ่ได้หน่อยเด้อหกพัน
หมายเบิ่งหน้าเจ๊ดวดเกือบเบิด
เออ
แล้วที่คุมมัน
ถ้ามันเป็นหมากนะสองรถสิบล้อ
ยัง
ก็ซื้อได้หกพัน
อืม
เออ
ช่องละสิบดอกกันสิ
อันไว้ปีเดียวลีแล้วสะซองโหลดสิบโลน้องเอ้ยปีสิมาบ่ปู
หากเบิ่งตามมันนะมันก่อนเบิ่งตามในมันคันมันออกเบิดก็ฮอดคันมันบอกเบิดก็มุ่งหาพันกว่าแล้วบ่เฒ่า
เอ้ยห้าพัน
เออมุ่งหาพันกว่าแล้ว
เท่าไรละห้าพัน
สองปุ๊กกูบ่ซื้อมา
สามพันก็ยังอยากได้แล้วรถสิบล้อรถ
สองปุกใหญ่หนึ่งทงยางหนึ่งแล้วก็ปุกน้อยปุกห้ามมาเด้ปุกห้ามปุกสี่ร้อยกว่านะ
สี่หกเก้า
สี่ร้อยเศร้าปุกสี่ร้อยเศร้านะปุกใหญ่น่ะสองปุก
ปุกใหญ่เท่าไหร่นะ
ปุกใหญ่เจ็ดร้อยกว่า
ปลาสันพออะไรพอมึง
โหมันเอาปุ๊กใหญ่เฉพาะหลาย
ปุกใหญ่ปุกละเจ็ดร้อยกว่านะสองปุกปุกสี่ร้อยเศร้าปุกหนึ่ง
แล้ว
อืม
เอาแบบของอีตาผมไปชื่อ
ก็ทงสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบอีกกระทงหนึ่ง
กัน
โอ้เป็นธงอีกธงหนึ่ง
เห็นว่าอีตาผมขี่รถจักรได้แล้วก็เอาพวกใหญ่ๆเลย
เออหมองเขาไปซื้อน่ะบ่
เออ
เออ
แล้วก็พวกใหญ่รถนะ
เออ ก็ไปซื้อห่านในห่านสมันนะบ่
หือแต่ซื้ออยู่บ้านนายูงบ่ได้กสิกรรมมันบ่อนเลือก มีแต่คนไทยขายอยู่หั้น
ไกลแท้
จึงไปบ่อนมันหลาย ปู่อีกิว่าให้ไปซื้ออยู่พุ่นมันจั่งมีหลายบ่อนให้มีหลาย
ผู้อีกิ
อือ
เอออยู่ในยุ่งผูก
อืมอยู่ลุ่มอะนะเด้ภาคนายูงไปน่ะร้านขายน่ะในบ่อนค้อยน่ะเขาเจ้าขายน่ะโดยเฉพาะอยู่
อืม นี่ก็มีราคาเดียวกันนี่นี่
อืม
คันไทยได้ละไทยแดดไทยก็จังหาแดดเดี๋ยวมาไทยปีนแล้วก็คาดเฮ็ดคู่กบไป
บ่ได้ปลูกมากระโพดน้ำเดียว
เออหมากข้าวโพดน่ะอยู่ในเรือนนี้
ไทยน่ะไทยถั่วไห่นะบ่ไทยนะ
เขาสิคุ้นห่างกว่านี้นี่เนาะ
ไม่ไงไทยน่ะไทยถั่วไห่ผู้ไทยน่ะ
เออห่างหน่อยหนึ่งส่ำกันอยู่จักหรือว่าห่างหน่อยหนึ่งกว่ากว่าลื่นกันหน่อยหนึ่ง
เอามันสิวางกลางมันสิแลนล่องเลยนี่
แล้วเขาแล้วเขาเจ้าคุดเป็นคู่บ่จ๊ะ
เออ เป็นคู่เลยแลนล่องเลยว่ะ
แล้วเขาเจ้าคุดเป็นคู่
แบบของเขาในเทิงนี่
ไทยเป็นล็อกไปบ่ไทยหยะวางแบบนี้แล้วก็ไปหมองนั่นบ่
เออใช้ยาว่าง
เออขุดตามร่องมันทางเจ้าน้ำเขา
นี่ทุ่มนี่คู่หนึงนี่ คู่หนึ่งซำนี้กับมาพี่บาทนี่
หึบ่ห่างบ่บ่ห่างปานนั้นได้บ่เฒ่า
ตัวนี้แล่นล่อง ตัวนี้แล่นล่อง
เออเพราะว่าเขาตัดร่องข้างนี้ร่องทางนั้นร่องเนี่ยที่ที่นะเราเอาร่องใกล้หมักโม่อาศัยมันดูดน้ำ
เออ
บ่แม่น
อ้าวพี่น้องเอ้ย
เศร้าเศร้าเศร้าบ่ว่าน้ำเหล็ก
ได้ลาคลิปส่ำนี้แล้วพี่น้อง
นั่นแหละ เงินเฮงนะไปซื้อเนี่ยมา
เต้งบ่ได้ถือจักกี่เพ้ยหมอนี่
ถือสิบบาท
เต้งเต้นจนหัวสิต่ำคือทั้งไทยผัดอันเอาหาช่องข้างล่างทั้งลาวผัดเอาสี่เจ็ดข้างล่างซื้อนำมันบ่แล้วบ่ได้จักกีบ
เอาเจ๊หนวดได้สะ
ลาวนะเอานะ
เจ๊หนวดก็บ่ได้จักกีบ
ลาวนะเอาหนาได้
เอา
ไล่นะคะลาวน่ะเขาจะเอาหนาบัดไทยเขาจะเอาเครื่องกลาง เลขลาวคือกันแต่เอาบ่คือกัน
อืมไทยนะเขาเอากลาง
มึงเพิ่นบ่ซื้อนะแม่อีบูม
เออ
ค่อยคูดมาเด้อเจ้าคูดมาน่ะ
อีเพชรแม่อีบูมเพิ่นบ่ซื้อนะแม่อีบูมก็จำมึงถือเด้อ
มันคือบ่ซื้อนะไอ้แหนน
อะลีติ
ก็เนี่ยเราขาย
ลาวเฮา ลาวเฮาเขาเอาทางหน้าได้เป็นเลขเป็นเลขล่างนะลาวเฮานะ
แล้วมึงบ่ฮู้บ่เราขายเลย
ฮู้อยู่หั้นแหละหากมันอันน่ะฉุกเฉินย้านว่าเพิ่นถ้าบ่มีสัญญาณก็เคยซื้อทางนี้ก็ใช้ทางนี้แหละเออพี่น้องเอ้ยบ่ได้จักกีบเราน่ะ
ถึงนี้เขาเจ้านะห้าพันหกพัน
ว่าแล้วว่า ว่าแล้วว่าถือเลขสิบบาท
บัดเฮาพันสี่พันห้าก็อยาก
เฮ้ยเต้นจนหัวสิต่ำมันน่ะ
เจนวดก็เศร้าบาท
อยากยอมเลย
เออ
เบิ่งเขาเจ้าแหน่
บ่ถึกจักกีบเฮ้ย
ยายแปรบอกเลขว่าสัตว์
บ่ได้ยายแปรเลยเฮ้ย
ตะกี้ว่าสี่พันตอนนี้ว่าห้าหก
อันผีแล้วเชิญมาบอกอะ
พี่มาบอกเลข
พัน
อืม
อาสรุปแล้วนะบ่ได้จะคน
เอาพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้า。